ค่ะอาจารย์แอนนี่นะคะเจ้าของหลักสูตร Color ดี เอ็น เอ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้ Color Wheel หรือวงล้อสีภาคภาษาไทยค่ะ Color Wheel ภาคภาษาไทยนะคะก็จะมีสองด้านโดยที่มีด้านหน้าและด้านหลังนะคะจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับช่างสักคิ้วในการเลือกสีสักคิ้วให้เหมาะสมกับ skin tone ต่างๆและก็สีแก้คิ้วรวมถึงการกบปากค้ำปากดำฐานลามนมด้วยนะคะเราจะใช้งานกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะค่ะวงล้อสีด้านหน้านี้นะคะก็จะทำให้เราผสมสีได้ด้วยการหมุนวงล้อสีนะคะโดยที่มองจากบนนี้ก็จะมีช่องที่เป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีขาวสีดำนะคะเราหมุนวงล้อไปตามช่องสีต่างๆก็จะได้สีเกิดใหม่ในช่องนี้ที่เห็นนะคะอย่างเช่นถ้าเราเอาสีแดงมาผสมกับสีเขียวก็จะเป็นสีน้ำตาลตามช่องนี้นะคะเราก็จะหมุนไปนะคะส่วนถ้าเราหมุนสีแดงมาเจอสีน้ำเงินจะเป็นสีม่วงสีน้ำเงินม่วงโดนสีเหลืองนะคะผสมกันก็จะเป็นสีเขียวเราสามารถหมุนได้แล้วก็จะได้สีเกิดใหม่ที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะถ้าเราไม่ได้ทำการทดลองผสมสีในจานสีก็จะใช้วงล้อนี้ในการช่วยอำนวยความสะดวกได้นะคะอย่างเช่นว่าถ้าเราหมุนสีขาวมาที่สีแดงนะคะก็จะเป็นสีเกิดใหม่ที่เป็นสีชมพูที่ช่องนี้นะคะตามลูกศรสีแดงผสมขาวเป็นสีชมพูช่องนี้ค่ะ เราก็จะหมุนไปนะคะทำให้เราไม่ต้องไปทบทวนในจานสีว่าเราผสมสีอะไรเป็นสีใหม่ก็สามารถหมุนสีตามช่องนี้ได้เลยค่ะ การที่เรามีวงล้อสีนี้นะคะทั้งหมดในนี้เนี่ยก็เกิดจากการผสมสีของแม่สีนะคะซึ่งได้แก่สีเหลืองสีแดงและสีน้ำเงินเราก็จะได้วงล้อสีที่ผสมกันจากสีที่หนึ่งสีที่สองก็คือสีส้ม สีม่วงแล้วก็สีเขียวนะคะซึ่งรายละเอียดเนี่ยอาจารย์แอนนี่จะมาแจกแจงใน อี พี ต่อๆไปนะคะแต่วันนี้จะอธิบายสังเขปคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องการใช้วงล้อสีนะคะโดยที่เราจะแบ่งตรงนี้จะเป็นโทนร้อนโทนเย็นเราแบ่งโทนร้อนโทนเย็นจากครึ่งนี้นะคะค่ะช่องนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองให้เราเห็นนะคะว่าแม่สีที่เมื่อกี้อาจารย์แอนนี่บอกเนาะว่าแม่สีอยู่ตรงกลางก็คือสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินนะคะผลิตออกมาเป็นสีที่สองอย่างสีส้มนี่ก็เกิดจากสีแดงผสมสีเหลืองเป็นสีส้มตรงนี้นะคะตรงนี้สีแดงผสมสีน้ำเงินเป็นสีม่วง ฝั่งนี้นะคะสีน้ำเงินบวกสีเหลืองเป็นสีเขียวนะคะก็จะเกิดการผสมเป็นวงล้อสีตรงนี้ขึ้นมาโดยที่ลูกศรตรงนี้นะคะก็จะแบ่งเส้นของสีที่อยู่ในฝั่งโทนเย็นแล้วก็สีที่อยู่ในฝั่งโทนร้อนซึ่งวงข้างนอกนี้นะคะก็มีกำกับไว้แล้วนะคะว่าฝั่งนี้คือโทนร้อนทั้งหมดฝั่งนี้คือโทนเย็นทั้งหมดนะคะก็จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นถึงสีโทนร้อนและก็โทนเย็นค่ะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของระดับความเข้มของสีน้ำตาลนะคะเราก็จะมีการแจกแจงแยกให้นะคะว่าเข้มระดับหนึ่งไล่ไปจนอ่อนเป็นระดับสองระดับสามระดับสี่ ห้า หก เจ็ดจนมาถึงการจางสุดของระดับสิบนะคะก็จะทำให้เราเข้าใจถึงสีน้ำตาลเข้มไล่ไปน้ำตาลกลางแล้วก็น้ำตาลอ่อนจนถึงน้ำตาล อ่อนสุดเป็นสี skin ทางฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการใช้อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นการ จำลองในการใช้ tint tone shade แล้วก็ลูกศรของการแก้สีคู่ตรงกันข้ามในการเลือกสีการแก้คิ้ว แล้วก็สีกบปากค้ำฐานละนมดำนะคะ โดยที่เราจะมาเริ่มจากวงนอกนี้นะคะ วงนอกนี้ก็จะเหมือนจากฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ที่เป็นวงนอกสีสีสดยังไงฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันกับฝั่ง ตรงกันข้ามที่ผ่านมานะคะ โดยที่เราจะใช้ลูกศรตรงนี้นะคะ ในการเลื่อน หมุนไปนะคะ เราจะดูลูกศรสีแดงก่อนนะคะ ว่าเป็นสีตรงข้าม สมมุติถ้าเราหมุนมาทางนี้สีเขียวตรงข้ามกับสีแดง ก็คือสีที่จะแก้ปากค้ำเขียว ก็เราก็จะใช้สี สีแดงในการแก้ปากค้ำนะคะ เราก็จะหมุนไป ซึ่งการแก้สีต่างๆเนี่ยจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมาก อาจารย์แอนนี่ก็จะมาแจกแจงใน อี พี ต่อๆไปนะคะ การใช้วงล้อสีวันนี้ก็จะอธิบายในเรื่องของการใช้สีคู่ตรงกันข้ามคร่าวๆก่อนนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ติดตามใน YouTube ต่อไป หรือสามารถลงคอร์ส Color ดี เอ็น เอ Workshop ได้นะคะ ทางนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ tint tone shade การที่เรามีช่องต่างๆตรงนี้นะคะ ช่องทั้งวงเนี่ยส่วนของ tint ก็คือการผสมสีขาว ซึ่งเราเขียนกำกับไว้ให้แล้ว ก็คือการหยดสีขาวลงไป เช่น ถ้าหยดสีขาวลงไปในสีแท้ตรงนี้ หยดลงไปในสีม่วงก็จะเป็นสีม่วงอ่อน หยดลงไปตรงสีน้ำเงินก็จะเป็นสีฟ้า หยดที่สีเขียวเป็นเขียวอ่อนนะคะ ก็จะทั้งวงนี้ก็คือการที่เราหยดสีขาวลงมาจากสีแท้ลงมาทั้งช่องวงที่เป็น tint นี่ก็จะเป็นสีพาสเทล ก็คือการมีสีขาวลงไปในสีแท้แล้วนะคะ ส่วนช่องต่อไปก็คือโทน คือการผสมสีเทาลงไปในสีแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องนี้ก็จะเป็นสีที่มีสีเทาผสมจากสีแท้ทั้งวงนี้เลยนะคะ เช่นว่าถ้าเราผสมสีเทาลงไปในสีน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินเทาๆนะคะ ตุ่นๆตามช่องนี้ทั้งหมดเลย หรือถ้าเราผสมสีเทาลงไปที่สีแดงก็จะเป็นสีตุ่นๆเป็นสีมะเหมี่ยวตรงนี้นะคะ ทั้งช่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องการใช้ tint tone shade อย่างไรและเหมาะกับสภาพสีผิว skin tone อย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ ช่องต่อไปเป็นเรื่องของการผสมสีดำลงไปในสีแท้นะคะ ก็จะได้สีที่เข้มขึ้นเป็นเฉดตรงนี้ทั้งวงนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะเป็นช่องที่จะใช้งานได้สะดวกที่สุดก็คือช่องที่เป็นสีน้ำตาล อาจารย์อันนี้ออกแบบมาให้แล้วว่าการที่เราเห็นสีน้ำตาลเนี่ยเราจะได้รู้ได้ง่ายขึ้นว่าสีน้ำตาลนั้นเป็นสีน้ำตาลโทนอะไรนะคะ เช่นถ้าเราหมุนมาทางนี้เราเห็นสีน้ำตาลในช่องนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีน้ำตาลโทนสีแดง แต่แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นการพิมพ์ลงบนกระดาษอาจจะมีการผิดเพี้ยนในเรื่องของระบบการพิมพ์บ้าง ถ้าเราไปใช้สีสักคิ้วจริงๆก็ให้ทุกท่านนะคะ เอาลงมาลูดที่ผ้าเปียกสีขาวหรือบนกระดาษสีขาวก่อนนะคะ เพื่อทราบสีที่แท้จริง ส่วนเรื่องการที่เราจะนำสีน้ำตาลเหล่านั้นลงไปที่ skin tone อย่างไรเนี่ย เราก็จะต้องศึกษาเรื่อง skin tone กันอีกทีนะคะ ส่วนฝั่งตรงกันข้ามนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาล ที่เราทำให้เห็นเป็นสองเฉดเรื่องสีน้ำตาลอ่อนและเข้ม อย่างเช่น ถ้าอาจารย์แอนนี่หมุนมาทางนี้อ่าทางนี้นะคะช่องข้างในสุดก็คือเป็นสีน้ำตาล ส่วนเวลาที่เขาเฟดออกอ่อนลงก็จะเป็นน้ำตาลอมส้มอ่อนๆทางนี้นะคะ เราก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นในการหมุนวงล้อสีตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของสีข้างเคียง สีข้างเคียงเวลาเราหมุนไปทางไหนนะคะ ทั้งห้าช่องนี้เขาก็จะอยู่ใกล้กันเป็นสีที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ เรียกว่าสีข้างเคียง หรือว่าในทฤษฎีสีทางสากลเรียกว่า analogous ก็คือสีที่เราจะใช้เฉดให้เขาอ่อนลงหรือเข้มขึ้นตามข้างที่เขาอยู่ข้างกันนะคะ อย่างเช่นว่าฝั่งนี้คือสีโทนร้อนก็จะอยู่ทางฝั่งนี้ด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้เป็นโทนเย็นก็จะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าเราจะหมุนวงล้อไปยังไง เขาก็จะอยู่ข้างกันตลอด เขาจะไล่ไล่สีที่ใกล้เคียงกันตลอด เวลาเราเลือกใช้สีถ้าเราบวกลบ หนึ่งถึงสอง เฉดที่เขาอยู่ข้างกันก็ไม่ได้มีปัญหากันนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการสาธิตการใช้วงล้อสีทั้งสองข้างอย่างคร่าวๆนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคำถามแล้วก็มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถเอ่อเขียนคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกับวงล้อสีแล้วก็ให้ความสนใจกับคลาส Color ดี เอ็น เอ อาจารย์แอนนี่ก็จะมาลงคลิปใน อี พี ต่อไปในเรื่องของการแจกแจงรายละเอียดเป็นความรู้ที่มีสาระเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านต่อๆไปค่ะ